วันที่ 15 พฤศจิกายน 2021 ทำกับข้าวเหรอ อะไรวะ วันนี้ป่วยวันที่ 5 เนี่ย กลางวันก็ปกติ กลางคืนนี่โห งอแงร้องไห้ทั้งคืนเลย ใช่ไหม มาฮัง ป้าบัง เออ ต่อ เออ เห็นไหม งอแง เห็นความซน เห็นความซนเลยยัง เออ เน่งกะ เฮ้ย เฮ้ย ปั๊บ บ่ ตัวเต้ เฮ้ย เอาหัวไหม งอม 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 หากคนนี้แดกแล้ว เนาะ กินกันตั้งเจ็ดแปดคน น้ำมัน ให้จานเดียวนั่นน่ะ หาวิเรื่องเขาเตียง ในมาสเตอร์เชฟคิทเช่นวันนี้ เราจะทำ <laughs> ผู้เข้าแข่งขันมีคนเดียว เขาจะสามารถทำให้กับข้าวปล่องอร่อยได้หรือไม่ โปรดติดตาม คณะกรรมการยังยืนอยู่กับ <laughs> ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 1 นี่เธอ กระเทียมมันไม่เล็กไปหน่อยเหรอ <laughs> จุ๊บจุ๊บ เอาไหนเนี่ย ปั๊มปั๊มปั๊มบาลาบาลัมปั๊มปั๊ม อ้าวไม่ใส่พริกเหรอใส่ได้เหรอ ถ้าใส่พริกก่อนมันจะไม่เผ็ดนะเว้ย แล้วถ้ามึงใส่ถั่วก่อนแล้วก็ใส่พริกมันจะเผ็ด อ้าวแล้วอีพอพอไงเราว่าเยอะ ไอ้ อ้าว อะไรวะถ่ายรูปเหรอเนี่ย โอ้
Nó ra trên đầu. Ờ thôi. Mà mình ý nghĩa bất đi. Ông đâu?
ไอ้
Không. Nó đúng là
อยู่สมัคร อย่าฮอดซินเต้ปีบัดออกมาตีอาบุก เออห้อยตัวจันหัวมา
เขาบ่ทุลุหักสุบตี
ไอ้ เออ อันอยู่อึก อันสก่อนนี่ มาอังบ่เฮ้ย มืออะไรเนี่ยมืออรหันต์นะเนี่ย ตบตีพัวพัวเลยนะ ทำไมมันมืดจังวะ อ้าย ไป เฮ้ย ปาไป ปา ห้าวมาเยอะเนี่ย ไปเหรอ ผักชี ถั่ว นี่ผักกาด เด็ดออกจากสวนเลยเนี่ย ไข่ อ๋อ นี่มึงไว้ให้กูทาหน้าเหรอ ฮะ
อุ่นสว่าง
เอ้า นึกว่าให้กูทาหน้ากู หน้ากูดำนะเนี่ย นี่ไง เห็นไหม หน้าผาก นะ อ้าย อืม
เน่เดี๋ยวมึงเลย
อือหือ ป้าไป ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ 7 นาที